สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำการใช้งาน เมนูบันทึกการใช้รถนะครับ เริ่มต้นนะครับให้เราเข้ามาที่ แอปข้อมูลลงแอปลงเวลาของเรานะครับ หรือแอป Check In Check Out นะครับ จากนั้น มาที่บันทึกการใช้รถนะครับ โอเคเมื่อเข้ามาบันทึกการใช้รถแล้วนะครับ เพิ่มข้อมูลใหม่ให้เรากดบวกข้างล่างหนึ่งครั้งนะครับ จากนั้นแตะที่ช่องทะเบียนรถนะครับ เลือกรถที่เราจะนำไปใช้งานนะครับ จากเลือกรถแล้วนะครับ วันที่ จะ default วันที่ปัจจุบัน ในวันที่เราขอใช้รถนะครับ จากนั้นให้เลือก job ที่เราจะไปทำงานนะครับ พร้อม ใส่วัตถุประสงค์ ในการนำรถไปใช้งานนะครับ เมื่อใส่วัตถุประสงค์แล้วนะครับ ให้ใส่ข้อมูล ผู้ขอใช้รถด้วยนะครับ จากนั้นในช่องนี้นะครับ เราก็ใส่เลขไมล์ ปัจจุบันของรถเข้าไปพร้อมกับ แนบรูปถ่ายนะครับ หน้าปัดที่ไมล์รถเข้ามานะครับ เพื่อยืนยันความถูกต้องนะครับของเลขไมล์รถที่เรากรอกนะครับ โอเค จากนั้นนะครับระบบจะ คำนวณเลขไมล์ปัจจุบันเทียบกับ รถที่จะต้องเข้า เช็คระยะในรอบถัดไปนะครับ ก็คือ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กิโลนะครับ พร้อมกับ จะบอกว่า คงเหลือ ระยะทางอีกกี่กิโล ในการที่จะต้องนำรถเข้าไปเช็คระยะนะครับ ระบบตัวนี้นะครับ เมื่อเลขไมล์ของเรานะครับ มีระยะทางน้อยกว่าหรือเท่ากับ หนึ่งพัน กิโลเมื่อเทียบกับ ที่จะต้องนำไปเช็คระยะรอบถัดไปนะครับ สถานะตรงช่อง maintenance นะครับ จะเปลี่ยนจากปกติเป็นใกล้ถึงรอบเช็คระยะนะครับ อันนี้จะทำให้เราสามารถ มอนิเตอร์ รถปัจจุบันได้ว่า ตอนนี้รถของเราวิ่งไปได้เท่าไหร่แล้ว แล้วสถานะตอนนี้รถของเรา อยู่ที่ตรงไหนนะครับ ตัวนี้จะช่วยป้องกันไม่ให้เรา ลืมในการที่จะนำรถเข้าเช็คระยะ ในรอบถัดไปได้นะครับ เสร็จแล้วเมื่อกรอกข้อมูลเสร็จแล้วนะครับ ให้เรากด เซฟไปหนึ่งครั้งนะครับ โอเค หลังจากกดเซฟแล้วนะครับ ระบบ <coughs> จะบันทึกขึ้นมานะครับ แล้วก็จะมาอยู่ที่ด้านบนสุดนะครับ เมื่อบันทึกมาบนสุดแล้วนะครับ จากนั้นระบบจะส่งข้อมูล message แจ้งเตือนเข้ามายังโทรศัพท์มือถือนะครับ จะมีรายละเอียดตามนี้นะครับ ก็คือแจ้งขอใช้งานรถยนต์นะครับ ทะเบียนรถ ปทหกห้าสองสี่ นครนายก วันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ มีวัตถุประสงค์การใช้งานคือการไปสำรวจหน้างาน ผู้ขอใช้งานคือนายนิรันดร์จันทเรืองนะครับ ระบุเลขไมล์ปัจจุบันที่เราได้กรอกไปนะครับ รอบการเช็คระยะครั้งถัดไปคือ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กิโล คงเหลือระยะทางก่อนที่จะเข้าเช็คระยะอีก หนึ่งร้อยห้าสิบสอง กิโล เมสเสจตัวนี้จะส่งแจ้งเตือนไปยังโทรศัพท์มือถือนะครับของผู้บริหารหรือผู้ที่รับผิดชอบในการมอนิเตอร์ในเรื่องของรถยนต์นะครับ รวมไปถึงช่วยในช่วยให้เราวางแผนการใช้งานรถยนต์ได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับสำหรับการใช้งานเมนูการขอใช้รถยนต์วันนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ